ทำไมทองทุบและหุ้นก็ทุบเหมือนกันทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงเกิดขึ้น คนแบบว่าดึงเงินออกจากระบบการลงทุนและทุกอย่างหมดเลยเหรอ เงินไปอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่าตลาดส่วนใหญ่โดยภาพรวมนี้นะคะกำลังย่ออยู่ในปัจจุบัน อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ
ครับ
คือสถานะของทองคำค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสถานะของทองคำนั้นเนี่ยมนุษย์ให้สถานะอะไรทองคำนะคะ มีอยู่2สถานะหลักๆ ที่มันทำให้เกิดความปั่นป่วนตอนนี้ และทำให้หลายๆ
อืม
คนสงสัยนะตอนนี้เนี่ยแหละว่าเอ้ยทำไมมันไปทิศทางเดียวกันกับหุ้นทำไมมันไปทิศทางเดียวกันกับหลายๆ สินทรัพย์อื่นนะคะ สถานะแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะเวลาเกิดเรื่องอันตรายร้ายแรงบนโลกนี้เกิดขึ้น ถือทองคำสิ ถือทองคำสิ ฉะนั้นหมายความว่าการถือทองคำเป็นการเอามูลค่าอะไรก็ตามแต่ที่เราถือมาอาจจะเป็นเงินสดเนี่ย ไปพักไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า เป็นทองคำสมมตินะว่า ถ้าเกิดมีสงครามเกิดขึ้น การที่เกิดสงครามขึ้นในประเทศใดๆอะค่ะหนึ่งในผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเลยคือ ค่าเงินของประเทศนั้นๆอะจะอ่อนค่าลง เพราะว่าต่างชาติเขาจะมาถือเงินไทยบาททำไมในเมื่อในประเทศไทยเกิดสงครามอยู่แล้วเขาไม่สามารถมาเยี่ยมเยียนประเทศไทยได้นึกออกใช่ปะพอมันเกิดการเหตุการณ์ที่แบบเอ้ยใช้เงินสกุลเนี้ยไม่ได้อะเกิดขึ้นอะมันจะทำให้มูลค่าของเงินอะลดน้อยลง
อืม
ฉะนั้นประเทศใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ ที่เขามีสภาวะที่ผิดปกติแบบนี้อยู่เนี่ยหนึ่งในสินทรัพย์ที่เขาจะต้องถือนะคะ คือทองคำเพราะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า สถานะที่2ค่ะ จะเป็นสถานะที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อนนะคะ นั่นคือสถานะของการเป็นสิน
สินทรัพย์ประกันนะฮะ
ทรัพย์
เราใช้เป็นประกันแทน
ใช่อ้าวโค้ชแล้วสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงกับสินทรัพย์ปลอดภัยอ่ะ
มันต่างกันยังไงแค่ชื่อเหรอ
มันต่างกันอย่างไร ฟังแล้วมันก็ดูปลอดภัยทั้งคู่นะ
ใช่ไหม
ทำไมมันไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยและสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมทำไมถึงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยและสินทรัพย์ประกันความเสี่ยง ขอแบ่ง2ทางนะทองและหุ้น แน่นอนค่ะว่าหุ้นนั้นนะมีอยู่สถานะเดียวนะคะ ของหุ้นคือเป็นสินทรัพย์เสี่ยงทำไมถึงเป็นสินทรัพย์เสี่ยงได้อย่างเดียวล่ะโค้ชมีหุ้นไหนที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยไหมบอกเลยว่าธุรกิจหุ้นเท่ากับธุรกิจนึกออกใช่ไหมธุรกิจคือความเสี่ยงคือความเสี่ยงยังไงเสี่ยงอย่างเช่นแค่น้ำท่วมอ่ะ
อืม
แล้วน้ำท่วมโรงงานของธุรกิจหนึ่งอะนั่นคือเขาเสี่ยงแล้วนะเขาเสี่ยงที่เครื่องจักรเขาจะพังเขาเสี่ยงที่เขาไม่สามารถส่งสินค้าออกจากโรงงานได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยอีเวนต์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเนี่ยมากเลยทีเดียวฉะนั้นทองคำมี2สถานะ1กับ2ใช่ไหมแต่หุ้นเนี่ยเสี่ยงอย่างเดียวเรามาเทียบกันว่า ถ้าเกิดสภาวะสมมตินะสภาวะแรกคือสงครามใช่ไหมที่เราคุยกันไปสงครามเนี่ยแน่นอนว่าเงินไหลจาก
หุ้น
สินทรัพย์เสี่ยง
อ่า
เข้าสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งตอนนี้ทองทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยโอเคไหมคะ อันนี้คือเงินนะทีนี้มันจึงจะทำให้อะไรทองขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าหุ้นเนี่ยลงมันก็จะสวนทางกันเท่าที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจเนาะว่าเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยทองก็จะลงหรือว่าเวลาหุ้นลงเนี่ยทองก็จะขึ้นนะคะอันนี้เป็นเคสปกติที่เจอได้ปกติ
หุ้นเนี่ยถ้าเราเป็นการลงทุนเนาะย่อมมีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่
พอหลังจากที่เกิดสภาวะสงครามครับเขาก็เลยไม่อยากลงทุนเลยทำให้ต้องโยกเงินจากการลงทุนเนี่ย ย้ายไปที่ทองคำ
ใช่
ที่ปลอดภัยกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเพราะว่าสมมติถ้าเกิดสงครามแล้วหุ้นตัวเนี้ยที่เราถืออยู่อ่ะมันยังอยู่ในประเทศที่กำลังเกิดสงครามอยู่เป็นตีอยากถือปะ
อืม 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 ยิ่งมีความเสี่ยงกว่าเดิมอีกปกติก็คือลงทุนแล้วเสี่ยงอยู่แล้ว
เออ
สำหรับหุ้นใช่ไหม
เออ
ทีนี้เกิดสภาวะสงครามอีกยิ่งเสี่ยงทวีคูณขึ้นไปอีกเพราะไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้น
ถูกต้อง
คือที่เขาเอามาลงทุนเนาะว่าเป็นเศรษฐกิจตัวไหนนะครับหรือการลงทุนในรูปแบบไหนเนาะ
ใช่
มันอาจจะเกิดผลกระทบในระหว่างสภาวะสงครามนั้นใช่ไหมก็เลยมีการโยกเงินออก
ถูกต้อง ใช่ เวลาเกิดสภาวะที่มันแบบเป็นความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจนะคะเงินจะไหลเข้าทองคำในทางกลับกันค่ะถ้าเกิดว่าสงครามยุติลงจากที่เขาเคยโยกเงินมาไว้ที่ทองคำเขาก็จะย้ายเงินกลับไปค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทองคำเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันขึ้นตลอดก็จริงแต่ใน10ปีที่ผ่านมามันขึ้นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองเมื่อเทียบกับหุ้นเติบโตหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหบางตัวเนี่ยเดือนเดียวไปแล้วบวกแล้ว 20% ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่มีความเสี่ยงใดไม่ได้ต้อง
อืม
move อะไรไปไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าเนี่ยเขาก็ย่อมสามารถเลือกที่จะเสี่ยงมากกว่าแลกกับผลลัพธ์ที่จะได้มากกว่ากลับมาด้วยฉะนั้นถ้าเกิดว่าสงครามจบลงนะคะทองคำก็จะมูลค่าลดลงเพราะว่าเขาย้ายเงินออกและหุ้นค่ะก็จะมูลค่าเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเคสง่ายๆมาเคสที่ทองคำเป็นประกันกันดีกว่าถ้าเกิดว่าทองคำนะคะเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงนั่นหมายความว่าอะไรเวลาที่ทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงเนี่ยคีย์ของมันอยู่ที่นักลงทุนอยากจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนั่นแหละแต่ไม่มั่นใจ 100% จึงต้องซื้อประกันเหมือนเวลาเราซื้อรถอะแล้วเราไปขับรถแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
อืม อ่า
การขับรถมันก็ดีพาเราไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ได้แต่มันก็มีความเสี่ยงที่เฮ้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมารถเสียหาย
อืม อืม
ฉะนั้นการที่ทองคำเนี่ยถูกถืออยู่ในสถานะของการประกันความเสี่ยง นั้นคือการประกันความเสี่ยงหลังจากที่เราไปซื้อหุ้นหรือไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงอันนี้คือหน้าประกันนะเวลาที่เราอยากซื้อสินทรัพย์เสี่ยงเมื่อกี้ใช่ไหมคะสินทรัพย์เสี่ยง หรือว่าหุ้นและฝั่งนี้คือทองคำถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะว่าตอนนี้สภาวะไม่ได้เสี่ยงแต่บางทีเขารู้ว่าสภาวะตอนนี้มันเสี่ยงแหละแต่มันก็ยังมีโอกาสให้ทำกำไรได้ในตลาดหุ้นหรือตลาดสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเวลาเงินเข้ามาจ้ะเงินนี่คือทางไหลของเงินเราค่ะจะแบ่งครึ่งหนึ่งไปไว้ที่หุ้นอีกครึ่งหนึ่งไปไว้ที่ทองคำเพื่อที่จะใช้ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ตลาดใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงภาพนี้เป็นยังไงบ้างทองคำขึ้นหรือลงและราคาหุ้นขึ้นหรือลงเอาดีๆนะเงินเข้ามาแบ่ง 50% ไปซื้อหุ้น 50% ไปซื้อทองคำอันไหนขึ้นอันไหนลงหรือขึ้นทั้งคู่หรือลงทั้งคู่ขึ้นทั้งคู่เพราะว่าอะไรนี่ไงเงินเข้ามาที่ทองคำแล้วเนี่ย 50% บวก
อืม
ใช่ไหมคะและเงินก็เข้าไปที่หุ้นด้วย 50% เงินของเราเข้าไปในทั้งสองตลาด ฉะนั้นเนี่ยทำให้นะคะทองคำก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นอันนี้แหละคือเคสที่ทำไมมันไปทางเดียวกันโค้ชถ้ามันไปทางเดียวกันนั่นหมายความว่าตอนนี้ทองคำถูกใช้เป็นสินทรัพย์ รับประกันความเสี่ยงอยู่
อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าสมมติว่าเกิดความเสี่ยงในหุ้นเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาซื้อประกันด้วยทองคำอีก50เนี่ยซื้ออย่างละครึ่งใช่ไหมแล้วปรากฏว่าอยู่ดีหุ้นตัวเนี้ยสูญเสียไปเลยแสดงว่าเรายังเหลือประกันจากทองคำอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ่า
ใช่แสดงว่ายังไงพอร์ตเราก็จะไม่ติดลบเกิน 50% หรือสมมติความเสี่ยงปะทะเข้ามาสงครามปะทะจ้ะหุ้นร่วงเลยแต่ถ้าสงครามมาเป็นไงทองพุ่งเลยแสดงว่าพอร์ตเรายัง
อ่า
balance ได้อยู่ โอเคไหมคะเนี่ยแหละคือกลไกของการใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงทีนี้ภาพเดียวกันค่ะและกำลังเกิดอยู่ในปัจจุบันเลยจริงๆเนี่ยเหตุการณ์ภาพนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหม
อืม
week ที่ทองคำพุ่งเยอะมากและดัชนีต่างๆใครเทรด DE ใครเทรด US 100 US 30 ทุกดัชนีเลย all time high ทุกอัน
อืม
ทองคำก็ all time high เหตุผลเพราะเหตุการณ์นี้หุ้นก็ซื้อทองคำก็ต้องซื้อประกันความเสี่ยงแต่ในปัจจุบันนะในปัจจุบันณวันนี้นะณวันนี้ที่เรามาคุยกันนะคะเป็นไงย่อทั้งคู่ใช่ปะ
ใช่แล้วทำไมถึงลงทั้งคู่ล่ะทีนี้ทั้งที่ถ้าประกันความเสี่ยงตัวใดตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งก็ต้องอาจจะขึ้นสวนทางกันใช่ไหม
ทีนี้ค่ะณตอนนี้นะที่มันลงทั้งคู่เพราะอะไรรู้ปะลูกศรมันกลับทางยังไงทุกคน จากที่เคยลงทุนหุ้นไว้หุยมันก็ all time high แล้วอะเนาะ
อืม
ก็ทำกำไรไปสิเนาะอ่ะก็ทำกำไรจากหุ้นไปเนาะไอ้ทองคำที่เคยซื้อเพื่อประกันความเสี่ยง ก็ไม่รู้จะถือประกันทำไมในเมื่อเราไม่ต้องมีสินทรัพย์อะไรให้รับประกันแล้ว เหมือนแบบเราขายรถไปแล้วอะเราจะซื้อประกันทำไมนึกออกใช่ปะ ถ้าเราขายรถแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อประกันแล้วฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดการขาย ทั้งหุ้นและขายทั้งทองคำออกมาในเวลาเดียวกัน และทำให้ทั้งสองสินทรัพย์นี้นั้นลงพร้อมกันนะคะง่ายไหมฉะนั้นนะคะ recap อีกทีหนึ่งกลับไปที่หน้าแรก ถ้าเกิดว่าสถานะของทองคำเป็นสถานะที่1นะคะหรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ถ้าทองขึ้นหุ้นจะลง หุ้นลงทองจะขึ้นสลับกัน เพราะเขาแค่ย้ายเงินจากเสี่ยงมาปลอดภัยปลอดภัยไปเสี่ยง
อืม
นะคะมันจะสวนทางกัน แต่ถ้าเป็นสถานะที่ 2 หรือว่าสินทรัพย์รับประกันความเสี่ยงเนี่ย มักจะเดินทางไปในเส้นทางเดียวกัน ถ้าขึ้นก็ขึ้นทั้งคู่ ถ้าลงก็ลงทั้งคู่ เพราะว่าเวลาซื้อหุ้นต้องซื้อประกันด้วย
อืม
ทองก็จะขึ้นด้วย หุ้นก็จะขึ้นด้วยด้วยเม็ดเงินที่ไหลเข้า และเวลาที่ขายก็ต้องขายทั้งสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าหุ้น และขายประกันออกไปด้วย เพราะว่าไม่ได้จะต้องประกันสินทรัพย์อะไรแล้ว จึงทำให้ลงทั้งคู่ โอเคไหมคะ ตอนนี้สถานะตอนนี้สภาวะตลาดณตอนนี้นะคะ เกิดสิ่งนี้อยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้หุ้นก็ขึ้นจนเราก็งงอะว่าหุ้นขึ้นได้ไงวะ ทั้งที่สภาวะเศรษฐกิจดูไม่น่าซื้อหุ้นเลยอะดูไม่ดีเลยอะ แต่นี่ไงก็หุ้นขึ้นแต่ทองคำก็ขึ้นใช่ไหมแสดงว่าทุกคนนะก็คิดเหมือนกันแหละว่าโอเคมันมีโอกาสในการทำกำไร
อืม
แต่ฉันก็ไม่อยากเสี่ยง 100% ฉะนั้นเนี่ยแบ่งมาซื้อประกันด้วยทองคำดีกว่านะคะ